มาเดี๋ยวเราพามาชมรถสวยๆกันนะคะ ลูกค้าที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ คันนี้เลยนะที่เราจะพามานำเหนอนำเหนอนำเหนอ เจ้าของเดิมเนี่ยแม็กเขาลงมาให้แล้วเรียบร้อยเขาแต่งมาให้แบบนี้เลยนะ คนที่ได้รับไปเพิ่มเนี่ยที่ซื้อที่ซื้อไปเจ้าของใหม่เนี่ยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยแม็กมีมาให้เรียบร้อย บอดี้เดิมสวยทั้งคัน Suzuki Celerio เท่านั้น เครื่อง หนึ่งพัน จะบอกว่าอะไรรู้ปะโคตรประหยัดน้ำมันเลยพี่ และผ่อนต่อเดือนเนี่ยยาวนานสุด แปดสิบสี่ งวด ตกเดือนนึงเนี่ยเฉลี่ยไปเนี่ยวันละ สองร้อย เราเอามาผ่อนรถเนี่ยไม่เปียกฝนด้วย คันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาโปรโมชั่นวันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอาไม่เอา
อ่า
เอาไม่เอากับคันนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวตีพามาดูรอบๆดีกว่าพี่ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยางแต่งๆสวยๆแม็กมาให้อย่างนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ใส่แม็กเพิ่มนะ คิ้วนะคะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ลูกค้า แต่คิ้วเนี่ยไม่แน่เอาไม่ใช่ สีดำเดิมรอบคันเลยนะคะ อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ แหลกหลังคาเขาก็มีใส่มาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะ โคตรใหม่เลย และที่สำคัญเป็น ห้า ประตูด้วยมา เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันก่อนดีกว่ามา ในส่วนของด้านหลัง Suzuki เอกลักษณ์เขาชัดเจนอยู่แล้วไม่มีอะไรหายเลยนะคะ ลูกค้า สีดำไฟมองเห็นชัดแจ๋วนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันมากๆเลยเครื่อง หนึ่งพัน นะลูกค้าไม่เปียกฝนด้วย ไปส่งลูกส่งเด็กเล็กแดงที่โรงเรียน
อ่า
หรือลูกค้าท่านใดทำของออนไลน์ขายของออนไลน์นะคะ สามารถนำคันนี้ไปขนของพัสดุได้นะคะ ลูกค้ารับรอง
อ่า
ไม่ผิดหวังเนาะตัวนี้มันก็จะทำไม มันก็จะพับเบาะได้
เออ
เนาะคันนี้นะคะผ่อน แปดสิบสี่ งวด เอาไปเลย
อืม
ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าอาจจะอาจจะ ห้าพัน ต้นๆนะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้ก่อนอ่ะเดี๋ยวพับเบาะให้ดูแป๊บหนึ่งน้องก็จะเรียบไปแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ความกว้างของน้องเขาเนี่ยเราจะไปสองคนเนี่ยและที่สำคัญจะพูดว่าอะไรรู้ปะเกียร์ออโต้ขับขี่โคตรง่าย
อืม อืม
เดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูปะเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆเลยนะคะ
ไป
ลูกค้า ภายในนะคะ ลูกค้าดูหรูหรามากเลยนะคะเบาะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเบาะผ้าแบบว่าโอเคมากเลยลูกค้า ดูเสียงเครื่องลูกค้าอีโก้คาร์คันนี้ปี สองพันสิบเก้า จี แอล จี แอล เอ็กซ์ ขอโทษนะคะในความลิ้นรัวนิดนึง
อ่า
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แอร์เย็นเจี๊ยบทุกคน ทุกคนไม่ต้องห่วง เกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายในในในเมืองอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วง จอทัชสกรีนอะไรไม่มีให้ก็ไปซื้อเอาเองนะเออ
เออเกือบแล้วมึง
ไปซื้อเอาเอง เพราะมันไม่มี เมื่อกี้มองไปอะไรแดงๆ อ๋อ เอส เอ็ม เอส เอ็ม นะคะลูกค้า
อ่า
ภายภายภายข้างในของเบาะเขาเนี่ย
ขายข้างในของเบาะ
ไม่ใช่ภายข้างในของเบาะ ตัวหลังคาเนี่ยค่ะ จะไม่มีรอยใด
อ่า
ๆ เลยนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยขีดข่วน คอนโซลคอนโซลเนี่ยดูดิ คือยังเป๊ะเลยอ่ะ คือเป๊ะกว่านี้ไม่มีแล้วนะ อันนี้แน่ใจว่ามือสองหรือว่ามืออะไร มือหนึ่งเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคันนี้เนาะ คันนี้เพียงออกรถศูนย์บาทกับเซลตีนะคะ ลูกค้า มันดังไปใช่ไหม ใครตามหาอยู่นะคะ ปูท็อปเปอร์ปูท็อปเปอร์นอนข้างหลังเบาะสวยมากค่ะ คุณลูกแก้วขอบคุณมากค่ะ
อ่าใช่ใช่พูด
ค่ะเออสวัสดีค่ะเสียบไม้ขอดูคอนโซลหน่อย ดูหน้าหนูก่อนหรือเปล่าไม่ต้องดูหรอกคอนโซลคอนโซล ดูหน้าหนูไปขำมันเนาะที่สำคัญนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยเรามาเป็นคู่กันความรักความใจเนาะมีมาให้เรียบร้อยสายชาร์จแบตลูกค้าไม่ต้องกลัว ไปไหนไปดึกๆไปไกลๆกลัวแบตจะหมดอย่ากลัวอย่าเพิ่งกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดเนาะเขามีมาให้ชาร์จและเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเข็มไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นเองพูดเลยว่า สามหมื่น โล สามหมื่น โลรถบ้านแท้ๆคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาโคตรดุอ่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่พูดราคานี่คือคิดเองนะไม่รู้ว่าเฮียจะด่าหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร เนาะคันนี้ใครได้ไปนะคะ ลูกค้ากัดชุดแต่งของเขาเนี่ยรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปยังไงไม่ผิดหวังรถคันนี้เขาเช็คศูนย์ซูซูกิตลอดนะคะค่ะ
เป็นชุดแต่งออปชั่น
อ่าถูกต้องค่ะคันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งละกันสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ Suzuki Celerio นะคะ ลูกค้าสวยงามมากใครหาอยู่ไม่ผิดหวังพูดเลยรถบ้านแท้ๆและที่สำคัญทำไมเห็นปะมีวันนี้มีแต่ช็อตเด็ดทำไมรู้ปะ รถมือเดียวพอเขาขี่มือเดียวอย่างเงี้ยแตนแตนแตนเอาไปทั่วล่าสุดไปทั่วแล้วเนาะข้างหลังก็เหมือนกันนะคะ
ใช่เหรอ
ลูกค้าเมื่อกี้หนูพับเบาะออกนะคะ เราดึงขึ้นเราก็สามารถนั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่โคตรประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะเนี่ยเขาก็ทำมาสวยอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าสวยมาได้ยังไงดูดิไม่มีรอยขีดข่วนเลยมีแต่หน้าหนูที่เป็นรอยตอนนี้เอ้าล่าสุดเล่นตัวเองเนาะ
อืม เล่นนะคลิป
ลูก <laughs> เล่นหนังคลิปกระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้าลูกค้าก็เลื่อนเอาเองเลยนะคะ ตามระดับความต้องการเวลาเราจอดติดไฟแดงแซวผู้ชายเนี่ยเราก็กดไปปื๊ดเงี้ย
อืม
อ่ะก็ปรากฏอีกปื๊ดจบแค่นั้นเองนะคะ ง่าย ๆนะคะ ที่ใครๆก็รู้เนาะมา สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรมาหาตีได้เลย ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ราคาโปรโมชั่นวันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขับฟรี เก้าสิบ วันกับเซลตีเนาะ คันนี้เลยได้ไปคุ้มแน่นอน ใครๆก็จะแบบว่าโอ๊ยแล้วลดราคาแบบเนี้ยใครจะมาซื้อช่วงนี้มันหน้าฝนหน้าหนาวเราก็ไม่รู้ป่ะบางวันฝนก็ตกแดดก็ออกคันนี้แหละตอบโจทย์ที่สุดผ่อนไปเลยเดือนหนึ่งยาวนานถึงแปดสิบสี่งวดผ่อนแบบตีกลมๆนะประมาณ ห้าพันสองร้อย บวกลบสนใจโทรมานะคะวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกับใครพรุ่งนี้เจ้าแม่ขวัญมาแล้ววงการรถยนต์มือสองหรือว่าตู้คอมพิวเตอร์ต้องสะเทือนวันนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่ดูทุยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูเราจนจบค่ะสวัสดีค่ะ